มีนาโพคนเดียวแหละนาโพน่ะ
เออ ครับ แมวกำลังเล่นกับปองก่า นะครับ หาดูได้ยากนะครับ
ไปตบให้มันโดดแล้วก็ที่ไหน
มัน มันไม่กัดแต่ว่าเนี่ยมันจะเล่นหยอก นะครับ ไม่รู้ว่าจะกินไหม
<laughs>
ที่เล่น
ที่เล่นตอนนี้นาโพ ไหนขอที่ขอปอมที่
เอามานี้เอามานี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่นจนตายหรือไงเนี่ย จะเล่นจนตายหรือไง นะครับ หยอกจนปอมก่าหมดแรงแล้วนะครับ โอ้
เอาซะตายแล้ววะไม่รู้เลย
นั่นดินี่จะหมดแรงแล้วมันเล่นจน
หาแล้วต้องกินนะ
เออ มันจะหยอกแต่ว่ามันหยอกแรงมัน
นี่นะมันยืนเธอ
นะ
หรือเปล่าเราเอาหุ่นมาตั้งเห็นไหม ตัวเองไปซ่อนอยู่ไหน นะ ทางน้อย
มันชื่ออะไรนะนี่ นั่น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  ปอมกาก็สู้ไม่ได้เอ้า นั่นนั่นนั่นเอาละ เอาละเอาละ เอาละเอาละ เอาละอย่ารังแกกันนะ อย่ารังแกกันนะ รังแกกันเปล่านะ สงสัยคือจะไม่รอดแล้วครับ <laughs> ไปไหนไม่ได้แล้ว มันนอนเฝ้าแล้ว มันนอนเฝ้าแล้วนอนเฝ้าแล้ว นอนเฝ้าแล้วนี่
<laughs> ไม่กลัวนายก็ด้วย <laughs> เอาปอมไปนะ
ไปเลยนะ ไปปล่อยนะ ดูแล้วคือจะไม่รอดนะมั่ง โอ้ ไม่รอดแล้วนะครับเนี่ย มันหยอกจนตายแล้วนะครับนี่ นะอ้าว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  เออว่าจะตายมันยังวิ่งได้อีกโอ้มันแกล้งสลบหรือเปล่า นะครับ เข้าแล้ว